สวัสดีครับผมนะก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับแล้วก็ พี่ๆทุกๆท่านนะครับที่ทำงานอยู่ต่างแดนนะครับผมนะฮะที่เข้ามารับชมติดตามยุทธเสมอมานะครับผมนะก็สำหรับวันนี้นะครับผมนะผมก็ จะมาพูดนะครับประสบการณ์ของน้องอนิสลานะครับจากจังหวัดชุมพรนะครับนะฮะก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับประมาณวันที่21นะครับผมวันนี้ก็วันที่25แล้วนะครับ25กรกฎาคมปี65นะครับผมนะฮะ จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมเคยพูดไปนะครับผมนะฮะว่าน้องคนนี้เนี่ยนะครับโดนสินเชื่ออยู่ตัวหนึ่งนะครับน่าจะเป็นพวกนกน้อยสินเชื่อที่มีน้ำใจนะครับนะฮะเป็นรูปนก นะครับผมแล้วก็ จ่ายไปจ่ายมาจ่ายจนไม่ไหวนะครับนะเพราะว่ามันยอดมันเด้งเข้ามาเองอีกเนี่ยเป็น10 แอปเลยนะครับนะฮะจากลูกย่อยข้างในเนี่ยแล้วทีเนี้ยน้องเขากลัวมากนะครับคือช่วงแรกนะครับไม่มีเงินจ่ายก็ต้องไปหาเงินมาจ่ายนะครับภายใน1อาทิตย์นะครับว่าโดนไปกี่หมื่นนะครับผม กลัวการข่มขู่กลัวประจานทุกๆอย่างนะครับนะ ก็ได้คุยปรึกษาน้องนะครับเพราะว่าน้องเขาทักมาทางเพจนะฮะ ก็จะมาพูดถึงการแก้ปัญหาของน้องเขานะครับนะก่อนที่จะมาพูดการแก้ปัญหานะครับ น้องเขาเนี่ยได้ปรึกษากับผมนะฮะทีนี้เลิกเลยความกลัวมันหายไป มีแต่ สิ่งที่จะเอาคืน นะครับอันนี้ก็คือจิตใจน้องเขา เขาบอกว่าหมดความกลัวไปแล้วพี่นะ ต้องสู้แล้วแหละถ้าไม่สู้เนี่ยน้องเขาบอกว่าก็จะไม่เหลืออะไรเลยนะครับเงินที่ยืมญาติพี่น้องมาก็จะหาใช้หนี้ไม่ได้นะครับ ก็จะแย่ นะครับสภาพจิตใจย่ำแย่เหมือนที่ผมเคยบอกในทุกๆคลิปนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวมาดูนะครับไอแอปสินเชื่อตัวไหนนะครับลูกย่อยตัวไหนเนี่ยที่มันเข้ามาบ้างนะครับนะ ทีนี้น้องเขาบิดคืนนะครับนะเดี๋ยวผม แจ้งรายละเอียดนะครับสำหรับ10แอปที่มันเด้งเข้ามาเองนะครับนะฮะเน้นเลยนะครับ10แอปที่มันเด้งเข้ามาเองนะครับ ไม่ได้กดกู้นะครับเพราะว่าน้องเขาบอกว่า หนูโปะไปหมดแล้วเงินก้อนเนี่ยโปะไปหมดแล้วหลายหมื่นแต่มันเด้งเข้ามาเองอีกเนี่ยหนูไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับ ก็จะมีตัวแรกนะครับผมนะ สินเชื่อ F Cash นะครับผมนะเข้ามา 4,500 นะครับแล้วก็ River Coin นะครับเข้ามา 4,500 Star Coin เข้ามา 4,000 นะครับผม Happy Loan 7,000 Happy Cash 3,500 My Cash 4,000 Oyama Cash 4,500 Piggy Bank 5,500 Multi Money 4,500 และ Money Leo 5,000 สิ่งที่ผมพูดจำนวนเงินเนี่ยตรงนี้นะครับอันนั้นคือยอดเต็มนะครับยอดเต็ม นะครับต้องขออภัยเมื่อกี้พูดผิดนะฮะว่าเงินเข้าคือยอดเต็มนะครับแต่ยอดที่ได้อะ พวกเราทุกคนน่าจะทราบดีว่า บางทีก็ถึงครึ่งบางทีก็ไม่ถึงครึ่งของยอดที่เราโดนนะครับนะ แล้วไอ้พวกนี้นะครับทั้งหมด10แอปน้องเขาต้องชำระวันที่28 29นี้เองนะครับผม นะฮะเงินมันเด้งเข้ามาวันที่21 22เนี่ยประมาณนี้จากที่ผมได้คุยกันเพราะว่า สิ่งที่น้องจะบิดเนี่ย น้องต้องเอาคืนก่อนมีเด้งเข้ามาเนี่ยเอาพอเด้งเข้ามาปุ๊บนั่นแหละ คือเราไม่คืนแล้วนะครับ น้องเริ่มสู้แล้วนะครับเพราะว่าสิ่งที่จ่ายมาเนี่ยไม่ไหวแล้วนะครับก็เหมือนกับพี่ๆน้องๆทุกคนที่กำลังเจอกันอยู่ตอนนี้นะครับกับไอ้พวกเงินที่มันเด้งเข้ามานะฮะ คือยอดที่เขาได้มานะครับทั้งหมด10แอปเนี่ยน้องเขาแจ้งผมมาว่าได้แค่10,000 กว่าบาทพี่ นะครับเดี๋ยวเรามาดูยอดเต็มที่น้องต้องจ่ายภายใน1อาทิตย์นะครับจ่ายวันที่28กับ29นี้ นะครับผมรวมดูแล้วเนี่ยทั้งหมด 47,000 บาท แต่ได้มาแค่10,000 กว่าบาท ดูนะครับนะว่ามันเป็นมิจฉาชีพที่แบบโหดร้ายกับ พวกเราทุกคนแค่ไหนนะครับ 47,000 ที่ต้องจ่ายภายใน1อาทิตย์นะครับได้มา10,000 กว่าบาท นะครับดอกล่อไป 20,000 20,000 กว่าอย่างเงี้ย นะครับ 20,000 กว่า 30,000 อย่างเงี้ย เราต้องจ่ายหาจ่ายให้มันฟรีๆเหรอ ใน1อาทิตย์คุณทำงานได้กี่หมื่นนะ ไม่ถึงหรอกครับนะฮะ อาทิตย์หนึ่งเราจะทำงานได้ถึงหมื่นไหมอ่ะมันก็ดีใจตายแล้วครับถ้าทำงานได้ถึงหมื่นนะครับแต่ละคนนะฮะทุกวันนี้นะครับเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ดูสิครับเราต้องจ่ายเนี่ย1อาทิตย์ 30,000 เนี่ยเป็น 30,000 เนี่ยจะหาที่ไหนอ่ะ นะครับผม และการแก้ไขของน้องเขานะครับรีบโทรหาญาติเลยนะครับอธิบายทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับ แล้วก็แชร์คลิปของผมให้เขาแล้วก็แชร์คลิปข่าวต่างๆนะครับสื่อข่าวต่างๆที่มันเกี่ยวกับสินเชื่อมิจฉาชีพต่างๆนะครับเขาเลิกกระจายบอกเพื่อนๆที่ทำงานนะครับส่งทางไลน์กลุ่มมั่งอะไรบ้างส่งทางแชทเฟซบ้างนะครับโทรหาบ้าง ทำทุกทางนะครับแล้วน้องเขาก็ปิดกั้นทางเฟซนะครับตั้งค่าเป็นส่วนตัวปิด ตั้งค่าทางไลน์เป็นส่วนตัวด้วยนะครับตั้ง Whoscall นะครับโหลดมาใช้ อะไรที่โทรเข้ามาเนี่ยมันเป็นมิจฉาชีพมันก็ขึ้นเบอร์แต่น้องเขาไม่เปลี่ยนเบอร์นะครับเพื่อรองรับกับเพื่อนๆพี่ๆญาติๆที่จะต้องโทรหาเราเพราะว่ามันโทรหาคนอื่นแน่นะครับ แล้วน้องเขาก็ได้เข้าไป นะครับที่แอป ปฏิเสธทุกทางเลยนะครับเลื่อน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 ปฏิเสธในแอปทุกแอป แล้วลบแอปออกไปนะครับแล้วน้องเขาก็ได้ไปแจ้งความไว้ด้วย นะน้องเขาแคปรูปภาพไว้ให้ตำรวจดูนะครับก็ได้ไปแจ้งความมาแล้วก็โพสต์ลงเฟซนะครับ นี่ก็เป็นการแก้ไขในเบื้องต้นของน้องอนิสลานะครับนะจากจังหวัดชุมพรนะครับ คือน้องไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับ คือน้องโดนบีบ นะครับโดนบีบแบบนี้มานานมากนะครับ ใครที่จะโดนแบบหลายหมื่นแบบน้องเขาเนี่ย ประมาณ1เดือนนะฮะ1เดือนเองนะครับที่โดนหลายหมื่นอย่างเงี้ยนะครับเกือบแสน แล้วเรามาบิดเอาคืนได้แค่เท่าไหร่เองหมื่นกว่าบาทเนี่ยนะครับแต่อย่างน้อยมันก็ต้องจบกันไปด้วย การที่เราต้องทำแบบนี้นะครับ ใครจะคิดใครจะมีความคิดเห็นว่าเฮ้ย โอ้โหตัวเราเองนี่เห็นแก่ตัวหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ คุณต้องไปเจอเองนะครับหลายๆคนบอกโอ้โหคุณต้องเจอเองนะครับว่ามันโหดร้ายกับเรามากแค่ไหนนะครับ หนึ่งเลยหลอกเราเรื่องวันเวลาชำระ91วันถึง180วันแค่นี้เราก็โอ้โหหลงกดเข้าไปเนี่ยทั่วประเทศไทยแล้วนะครับใครที่มาชมคลิปนี้กำลังโดนอยู่ก็มีกำลังที่จะเอาอยู่ก็มีกำลังแก้ไม่ตกอยู่ก็มีนะครับ นะหลอกเราด้วยสิ่งนี้แล้วดอกเบี้ย หนักหน่วงเลยมีการโทรประจานอีกนะโทรทวงข่มขู่ทุกอย่างนี่มันไม่ใช่แล้วนี่มันคือมิจฉาชีพนะครับไม่ใช่สินเชื่อที่ถูกกฎหมายนะครับสิ่งที่เราโดนกันอยู่นะฮะก็เดี๋ยวขออนุญาตปิดท้ายคลิปนะฮะ จากพี่ท่านหนึ่งนะครับพี่ท่านหนึ่งเขาก็มีประสบการณ์นะครับที่ไปกู้หนี้ยืมสินเกี่ยวกับพวกสินเชื่อมิจฉาชีพนี้มานะครับแล้วก็แจ้งรายละเอียดมานะครับจากประสบการณ์เขานะครับ สินเชื่อพวกเดียวกันนะครับก็จะมีแมวเหมียวฉับไวมงคลต้นไม้เงินและสมายเครดิตนะครับอันนี้เป็นพวกเดียวกันนะฮะก็อันนี้ก็ แจ้งพี่ๆนะครับเผื่อใครยังไม่ทราบนะครับมีแมวเหมียวฉับไวสินเชื่อมงคลต้นไม้เงินและสมายเครดิตนะครับผมอันนี้คือพวกเดียวกันก็มีพี่ท่านหนึ่งเขาแจ้งมานะครับผมนะก็คือประสบการณ์ของเขาเองนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับนะสั้นๆนะครับก็คือจะมาแชร์ประสบการณ์ของน้องอนิสลาว่าเขาทำยังไงกับพวกสินเชื่อมิจฉาชีพไอ้พวกที่เด้งเข้ามาอย่างนี้บ้างการตัดสินใจของเขาถ้าไม่ตัดสินใจ หักดิบตอนนี้ คือน้องเขาต้องหาอีกอะหามาอีกอะอาทิตย์หนึ่ง30,000ไม่หาได้ที่ไหนอะครับ มันหาไม่ได้แล้วครับเพราะว่าสิ่งที่หามาก็คือหนี้สินจากพี่ๆน้องๆแล้วอะญาติพี่น้องเขาแล้วอะนะครับมันก็สุดทางแล้วอะนะครับ นะฮะต้องขอบคุณการแชร์ประสบการณ์ของน้องอนิสลานะครับผมนะฮะจากจังหวัดชุมพรนะครับ นะครับผมก็ขึ้นรูปแอปไว้ให้ดูนะครับในเนื้อหาในคลิปนี้นะครับก็ ฝากเตือนใครหลายๆคนนะครับนะ เราควรแก้ไขตั้งแต่ตอนนี้นะครับอย่ารอนะครับอย่ารอให้ เราต้องเป็นหนี้เป็นสินมากไปกว่านี้อย่ารอให้เราต้อง ไปยืมหนี้สินจากญาติพี่น้องให้เขาเดือดร้อนเพราะเราอีกนะครับเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยเราก้าวเข้ามาแล้วก้าวขาเข้ามาสมัครสินเชื่อมิจฉาชีพพวกนี้แล้วอ่ะ เป็นความเดือดร้อนตั้งแต่ต้นแล้วนะครับก็ไม่อยากให้ ต้องไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นอีกนะครับเพราะว่าไอ้พวกมิจฉาชีพพวกนี้มันโทรข่มขู่แน่นอนนะครับ ก็อยากให้เรายอมรับนะจุดนี้ไว้ก่อนนะครับว่าเฮ้ยมันโทรหาแน่เราต้องรีบอธิบายเลยเราต้องรีบคุยใครยังไม่เข้าใจก็ปล่อยเขาไปก่อนนะครับเราค่อยๆมาเคลียร์เป็นทีละแผลทีละแผลทีละแผลนะครับเป็นทีละ step ไปนะครับอย่างที่ คลิปต่างๆที่ผมลงไว้ให้การแก้ปัญหาต่างๆแล้วก็มีการไลฟ์สดบอกถึงการเตือนภัยในแอปต่างๆว่า ประชาชนคนอื่นเนี่ยหรือพี่ๆน้องๆคนอื่นเนี่ยเขาแก้ไขอย่างไรบ้างเราก็ลองเอามาปรับใช้ดูนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากนะครับที่ให้การสนับสนุนแล้วก็แชร์คลิป นะแชร์คลิปต่างๆให้เพื่อนๆทั่วประเทศไทยได้ดูกันเตือนภัยกันให้ระวังไว้นะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ